วันนี้มีเรื่องดีๆ เรื่องสำคัญสำหรับคนที่ชอบดอกไม้มาเล่าให้ฟัง อ่า โอเค เอ่อ มันจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่พี่โกอยากจะเล่าให้ฟังว่าการดูแลดอกไม้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากว่าดอกไม้นี่เป็นเรื่องของความสวยงามนะ เป็นประดับ เป็น โอ้ย มันทำให้เราดูดอกไม้แล้ว สังเกตว่าเราดูดอกไม้เนี่ย หลังจากดูทุกไหนทุกไหนทุกที่ทุกเวลาหรือรูปถ่ายเราก็จะมีความสุข เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็จะชอบปลูกดอกไม้ เชื่อเลยนะว่าทุกคนชอบดอกไม้ เหมือนพี่โกก็เหมือนกัน ชอบดอกไม้มาก วันนี้จะมาเล่าเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นคนชอบปลูกดอกไม้นะครับ นี่ที่เห็นนี่เป็นลิลลี่ ลิลลี่ เป็นสายพันธุ์ใหญ่ที่พี่โกก็เพิ่งเคยเห็นก็เพิ่งเคยเจอก็เพิ่งปลูก แต่ว่าเราก็ปลูกหลายอย่างที่เป็นดอกไม้ชอบปลูกอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าเรื่องไอ้นี่สำคัญมาก ดูแลอย่างไร ให้ออกมาเป็นแบบนี้ ดูแลอย่างไรให้เป็นออกมาเป็นแบบนี้ หนึ่งดอกความยาวเจ็ดนิ้ว อย่างน้อยนะครับ หนึ่งช่อมีสี่ดอกอย่างน้อย สี่ดอกนะครับ สี่ดอก แต่ก็คือสายพันธุ์เขา มันจะมีสายพันธุ์ที่เป็นช่อดอกเดียว สายเป็นที่สายพันธุ์ที่เป็นช่อขึ้นมาปุ๊บเป็นสี่ดอกเลย แล้วก็หยุดอยู่แค่นี้นะ เป็นสี่ดอก ที่เหลือแล้วก็บาน แล้วก็ร่วงนะครับ สำคัญก็คือการเริ่มจะเริ่มปลูกนะครับ ในการเริ่มปลูกเนี่ย เขาจะขึ้นตามฤดูกาลของเขา แต่เขาก็จะมีหัวอยู่ใต้ดิน เวลาเขาเกิดขึ้นมาปุ๊บนี่ ระหว่างการดูแลเริ่มต้นนะครับ หนึ่งจะต้องในเรื่องหญ้า เรื่องวัชพืช ไม่ไม่ไม่ให้มารบกวนเขา แล้วก็คลุมดินด้วย ถ้าบ้านเราก็อาจจะใช้ฟางก็ได้ หรืออาจจะใช้เศษไม้ก็ได้ แต่ที่นี่มันจะมีไม้บด เปลือกไม้บดบ้างอะไรบ้างที่เขาไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ย ไม่ใช่ปุ๋ยขี้วัว ไม่ใช่ปุ๋ยสิ้น คือเอามาโปะหน้าดินให้รักษาความชื้น รักษาความชื้น รักษาไม่ให้วัชพืชเกิดนะครับ เรื่องน้ำเหมือนที่พี่กัวเล่าไปแล้วนะครับ สองเวลา เวลาที่เหมาะสม อันนั้นเล่าไปแล้ว เดี๋ยวเราไปตามดูกันนะครับ เรื่องปุ๋ยนะครับ ในระหว่างที่เขาเริ่มงอกใหม่ๆนะครับ ปุ๋ยที่พี่โกใช้ก็เป็นการก็จะใช้ปุ๋ยสูตร สิบห้า สามตัว สิบห้า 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 ดูแลเขามาเรื่อย ดูแลเขาเรื่อยปุ๊บนะครับ หลังจากระยะหนึ่งที่เขาเริ่มโตเต็มที่แล้วนี่นะครับ เราก็จะเปลี่ยนปุ๋ย เป็นปุ๋ยสูตร ที่มันมีตัวเลขมากขึ้นก็คือสูตรสามตัว สิบเอ่อยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบสามตัว นะครับโอเคนะตอนเริ่ม ตอนเริ่มนะครับใช้ปุ๋ยหลังจากที่ก็เริ่มมีใบแล้วนะหลังจากเริ่มมีใบแล้วนะครับ ก็ใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สามตัว พอเริ่มโตเต็มที่ปุ๊บเรา เขาจะเริ่มออกดอกก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ยสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ปุ๋ยสูตรยี่สิบจะดูแลทั้งระบบเลย รากลำต้นใบดอก เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราก็จะเห็น ดอกไม้ไอ้ที่พี่โกดูแลเนี่ยออกดอกแบบดอกช่ออลังการมากช่ออล่าอลาม แล้วก็ จะบานแบบอื้อหือสุดยอด เชื่อไหมครับว่าคนแถวนี้เขาผ่านมาเขามาขอถ่ายรูป อันนี้คือ สุดยอดเลยนะครับ ลองดู นะครับลองดูไม่มีอะไร เรื่องอาหารของเขาแล้วก็เรื่องน้ำให้สม่ำเสมอให้เพียงพอนะครับแล้วก็เรื่องปุ๋ยอาหารก็คือปุ๋ยนั่นแหละนะครับแล้วการดูแลวัชพืช นะครับส่วนข้างล่างที่เป็นที่พี่โกเคยถ่ายไปให้ดูคือก่อนนั้นที่เป็นวิดีโอก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ข้างล่างพี่โกให้ลงให้เป็นผักทั้งหมดเลยเอาที่เรากินได้นะครับก็คือผักที่มันไม่สูงเกินดอกไม้ของเรา อาจจะเป็น สะระแหน่หรือ อะไรที่มันเป็นไม้ที่คุมหน้าดินแล้ววัชพืชก็จะไม่เกิดแล้วเราก็ได้กินด้วยนะครับส่วนเรื่องโรคและแมลงนะครับพี่โกไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ได้ฉีดยากันเชื้อราไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเลย นะครับ อาจจะด้วยเป็นเพราะว่าที่นี่อากาศโล่งโปร่งสบายหน้าบ้านเรา นะครับเราก็ไม่ต้องเราก็ไม่อยากพ่นยาฆ่าแมลงด้วย นะครับ ลองดู นะครับเราจะได้พบเราจะได้ชื่นชมดอกไม้สวยๆงามๆแบบนี้ด้วยฝีมือของตัวท่านเอง พี่โกเชื่อว่าพวกเราทำได้ลองดูครับคลิปนี้สวัสดีครับ